พระบาง พระพุทธรูปสำคัญแห่งล้านช้างที่สยามอัญเชิญมาอัญเชิญกลับถึงสองครั้ง พระบางเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่งล้านช้าง ที่ในสมัยกรุงธนบุรีและกรุงรัตนโกสินทร์มีการอัญเชิญมายังราชสำนักสยาม แต่แล้วก็มีการอัญเชิญกลับถึงสองครั้งเป็นเพราะเหตุใดกัน
ว่าอยู่แถวๆนี้อยู่ต่างแยก
เรื่องนี้ปฐมพงศ์สุขเล็กเล่าไว้ในนิตยสารศิลปวัฒนธรรมฉบับมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่าการอัญเชิญ พระบาง มาสู่ราชสำนักไทยทั้งสองครั้งล้วนแต่เกิดจากการขนย้ายทรัพย์สินไพร่พลในฐานะฝ่ายที่มีชัยชนะทั้งสิ้น
มันไม่อยู่บ้านแล้ว
การอัญเชิญ พระบางสมัยพระเจ้าตาก
เข้ากรุงเทพ มีแต่คนเฒ่าคนแก่
ปฐมพงษ์เล่าว่าในปี สองพันสามร้อยยี่สิบสอง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ยกทัพไปปราบกบฏเมืองเวียงจันทร์ เมื่อปราบกบฏเรียบร้อยแล้วได้ขนย้ายกวาดต้อนบรรดาเชื้อพระวงศ์ทรัพย์สินมีค่าต่างๆรวมถึงพระบางและพระแก้วมรกตกลับมายังกรุงธนบุรีด้วย
มันเด็กรุ่นเดียว
เมื่อพระเจ้าตากทรงทราบว่าสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกยกทัพกลับกรุงธนบุรีพร้อมด้วยพระบางและพระแก้วมรกตก็ทรงจัดแต่งสถานที่และการมหรสพในการสมโภชรวมถึงเสด็จพระราชดำเนินไปรับพระพุทธรูปสำคัญทั้งสองด้วยพระองค์เอง
ร้อยสิบกว่า
อย่างไรก็ดีหลังเหตุการณ์การสมโภชพระบางข้างต้นแล้ว ไม่ปรากฏว่ามีการกล่าวถึงพระบางอีกเลยตลอดสมัยกรุงธนบุรี เรื่องพระบางมาปรากฏอีกครั้งสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อเจ้านันทเสนทูลขอพระราชทานพระบางคืนกลับไปล้านช้าง และพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบางคืนให้
ที่บอกเขาว่า
เหตุใดเจ้านันทเสนถึงกล้าทูลขอพระราชทาน
ปหก
ทั้งที่พระบางเป็นสัญญาของอำนาจเหนือล้านช้างของรัชกาลที่หนึ่ง
เด็กนักเรียนมันมีแค่ไม่ถึง
สาเหตุขอองค์การพระราชทานพระบางกลับคืนล้านช้าง
เขาจะพาลูกเขาไปโรงเรียน
น่าจะมีสาเหตุรู้จากความเชื่อเรื่อง ผีรักษาพระพุทธรูป ที่เจ้านันทเสนกราบทูลต่อรัชกาลที่หนึ่งปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่สี่ของเจ้าพระยาทิพากรวงศ์ขำบุญนาคดังนี้
โรงเรียนที่มีคุณภาพกว่า
เว้นวรรคและย่อหน้าใหม่โดยกองบก
เออ
พระแก้วกับพระบางมีปีศาจที่รักษาพระพุทธรูปไม่ชอบกัน ถ้าอยู่ด้วยกันเมืองใดก็ไม่มีความสบายที่เมืองนั้น การเห็นเป็นอย่างมาสามครั้งแล้วคือ
ไปเด็กมันมีมีเกิด
แต่เมื่อครั้งพระแก้วมรกตอยู่เมืองเชียงใหม่ กรุงศรีสุดนาคนหูตอก็อยู่เย็นเป็นสุข ครั้งพระเจ้าชัยเชษฐาเชิญพระแก้วมรกตจากเมืองเชียงใหม่ไปไว้ด้วยกับพระบางที่เมืองหลวงพระบาง เมืองเชียงใหม่ก็เป็นกบฏต่อกรุงศรีสุดนาคนหูตอ แล้วพอมามาเบียดเบียนจนต้องย้ายราชธานีลงมาตั้งอยู่ณนครเวียงจันทร์ ครั้นอัญเชิญพระบางลงมาไว้นครเวียงจันทร์กับพระแก้วมรกตด้วยกันอีก ก็เกิดเหตุจลาจลต่างๆบ้านเมืองไม่ปกติจนเสียนครเวียงจันทร์ให้กับกรุงธนบุรี
ติดงานอะไร
ครั้งอัญเชิญพระแก้วมรกตกับพระบางลงมาไว้ด้วยกันในกรุงธนบุรีไม่ช้าก็เกิดเหตุจลาจลขออย่าให้ทรงประดิษฐานพระบางกับพระแก้วมรกตไว้ด้วยกัน
ลูกสาวพาไป อันนี้ลูกสาว
หลังจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ลูกสาวไปครู
ไม่ได้
มหาราชได้ปราบดาภิเษก
พาไปส่งโรงเรียนดีๆไปรับตลอด
สร้างพระนครรวมถึงวัดพระศรีรัตนศาสดารามเรียบร้อยแล้วเอกสารทางประวัติศาสตร์ฉบับต่างๆได้กล่าวถึงแต่เพียงพระแก้วมรกต
ไป พ่อ พ่อแล้วหนูจะลำบากไหมแบบนี้
ในการอัญเชิญมาสู่พระนครแห่งใหม่และอัญเชิญไปประดิษฐานณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ลำบากเลยลูก ลูก ลูกหลานทั้งสอง
พอเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเขาเขาอยู่ชลบุรีเนาะ
ปฐมพงศ์ผู้เขียนบทความระบุว่าสำหรับพระบางนั้นเชื่อว่าน่าจะอัญเชิญจากโรงพระราชวังเดิมมาพร้อมกันหากไม่นำมาประดิษฐานในวัดพระศรีรัตนศาสดารามก็น่าจะต้องอยู่ในเขตพระบรมมหาราชวังเพราะเป็นพระพุทธรูปสำคัญทั้งสององค์ที่พระองค์เองเป็นผู้อัญเชิญมาจากล้านช้าง
เราอยู่ที่นี่ ไม่
ดังนั้นเหตุผลเรื่องความเชื่อผีรักษาพระแก้วมรกตและผีรักษาพระบางไม่ถูกกันจนทำให้บ้านเมืองทั้งสามแห่งที่อัญเชิญพระพุทธรูปทั้งสององค์ไว้ด้วยกันเกิดเหตุร้ายจนถึงขั้นเสียบ้านเสียเมืองอีกทั้งในขณะกรุงรัตนโกสินทร์อยู่ในช่วงเวลาเริ่มก่อร่างสร้างเมือง
ไปเรียนไปเรียนที่สหกรณ์นี่แหละ ใช้พ่อ
รัชกาลที่หนึ่งจึงพระราชทานพระบางกลับคืนสู่ล้านช้าง
ใช้พ่อดีกว่าสบาย
พ่อไงพ่อ
สอดคล้องกับที่เจ้านันทเสนกล้ากราบทูลขอพระราชทานพระบางกลับคืนสู่ล้านช้างเพราะเจ้านันทเสนเองเป็นผู้ที่แจ้งเรื่องผีรักษาพระพุทธรูปทั้งสอง
โอ้พ่อสบายเลย พ่อไม่จะขี้เกียจเลยพ่อไม่ พ่อไม่
การอัญเชิญครั้งที่สองสมัยพระนั่งเกล้า
ลูกเขานักเรียน ฉลาดแล้ว
ปฐมพงษ์เล่าว่าพระบางถูกอัญเชิญมาสู่ไทยเป็นครั้งที่สองในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ชื่ออะไร
ด้วยเหตุเจ้าอนุวงศ์เป็นกบฏพระองค์จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาราชสุภาวดีซึ่งต่อมาคือเจ้าพระยาบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนียกทัพไป
เออ ไป
ปสี่
ปราบ
ปห้าเอง
เนี่ยมันออก
เมื่อปราบกบฏเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้นำพระบางกลับลงมาสู่กรุงรัตนโกสินทร์ด้วยจึงมีประเด็นที่น่าสนใจว่าเจ้าพระยาบดินทร์เดชารู้หรือไม่รู้เรื่องผีรักษาพระบางเพราะหากรู้เรื่องผีรักษาพระบางเหตุใดเจ้าพระยาบดินทร์เดชาจึงนำพระบางกลับมาสู่กรุงรัตนโกสินทร์อีก
ออก ต่อกัน
ย้อนไปครั้งที่รัชกาลที่หนึ่งพระราชทานพระบางกลับคืนสู่ล้านช้างซึ่งน่าจะเกิดราวๆปี สองพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คราวนั้นเจ้าพระยาบดินทร์เดชาอายุได้ไม่กี่ปี
ชั่วโมงครึ่ง
ต่อมาเจ้าพระยาอภัยราชา ปิ่นผู้เป็นบิดาได้นำตัวนายสิงห์เข้ารับราชการในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิศรสุนทรพระราชโอรสในรัชกาลที่หนึ่งที่ทรงมีพระราชสมภพเมื่อปี สองพันสามร้อยสิบ เมื่อเทียบเหตุการณ์การพระราชทานพระบางกลับคืนล้านช้างช่วงเวลานั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิศรสุนทรมีพระชนมายุราว สิบหก พรรษาเมื่อพิจารณาถึงเรื่องพระชนมายุและการสนองงานในราชสำนักจึงน่าจะเป็นไปได้ว่าพระองค์ทรงรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องผีรักษาพระแก้วมรกตและผีรักษาพระบางไม่ถูกกัน รัชกาลที่สามทรงรับรู้เรื่องผีรักษาพระแก้วมรกตและพระบาง จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี อัญเชิญไปไว้วัดจักรวรรดิราชาวาส เพราะเป็นพระอารามที่อยู่นอกพระนคร เพื่อไม่ให้ใกล้ชิดกับพระแก้วมรกตที่ประดิษฐานอยู่ในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวังปรากฏหลักฐานดังนี้ ครั้นเมื่อแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระราชศรัทธาให้เชิญพระบาง พระแอทรกคำพระชั้นสมอไว้ในหอพระนาควัดพระศรีรัตนศาสดารามครั้นภายหลังได้ทรงสดับการแต่หลังมา จึงทรงดำริว่าจะขัดแก่การซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ทรงบังคับมาแต่ก่อน เพื่อจะให้เป็นมงคลแก่พระนครหาควรไม่ ควรจะให้พระมีชื่อซึ่งลาวนับถือว่ามีปีศาจสิงห์สามพระองค์ให้ไปอยู่ภายนอกพระนคร
ไปถึงก่อน อยู่แล้ว
จึงพระราชทานพระบางให้เจ้าพระยาบดินทร์เดชาเชิญไปไว้วัดกระวัดราชาวาสอ พระราชทานพระชั้นสมอให้เจ้าพระยาพลเทพ ฉิม ไปไว้วัดอัปสรสวรรค์พระราชทานพระแอทรกคำให้พระยาราชมนตรี ผู้ไปไว้วัดคฤหบดีเป็นภายนอกพระนครทั้งสามพระองค์ จากเหตุผลข้างต้นจึงน่าจะเชื่อได้ว่าเจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี รับรู้เรื่องความเชื่อเรื่องผีรักษาพระแก้วและพระบางไม่ถูกกัน จากคำบอกเล่าของผู้คนในราชสำนัก หรือคำเล่าของบิดาก็เป็นได้เมื่อเป็นเช่นนี้เหตุผลที่เจ้าพระยาบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี อัญเชิญพระบางกลับมาสู่ราชสำนักไทยเป็นครั้งที่สองจึงน่าจะเป็นการแสดงถึงแสนยานุภาพของฝ่ายที่มีชัยชนะเหนือศัตรู กล่าวคือพระบางถือเป็นสัญญาแห่งอำนาจเหนือล้านช้าง เข้าสู่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พบหลักฐานว่าเสนาบดีเข้าชื่อกันทำเรื่องราวทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเรื่องราษฎรกล่าวว่าพระบางทำให้ฝนแล้ง เป็นที่โจษจันไปทั่วทำให้ท้ายที่สุดปี สองพันสี่ร้อยเก้า พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าอุปราชเมืองหลวงพระบางอัญเชิญพระบางกลับสู่ล้านช้าง หลวงพระบาง เช่นเดิม เหตุผลในการพระราชทานพระบางคืนกลับไปสู่ล้านช้าง ในครั้งที่สองไม่ต่างกับเหตุผลครั้งแรกคือการเชื่อถือว่าผีรักษาพระพุทธรูปทั้งสององค์เมื่ออยู่เมืองใดเมืองนั้นย่อมประสบความเดือดร้อน นั่นเอง